เอาละขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง เห็นกล่องสีดำนี่ไหม เรียกกันว่าโทรศัพท์ ฉันจะบอกความลับโทรศัพท์ให้นะ มันหมุนตัวเองไม่ได้ โอเค ถ้าไม่มีนาย มันก็แค่พลาสติกไร้ค่า เหมือนปืน M16 ใส่ลูกที่ไม่มีทหารมาเหนี่ยวไก กรณีของโทรศัพท์ มันขึ้นอยู่กับพวกนาย ทุกๆคนเลย ชาวสตรัตตันที่ผ่านการฝึก มือสังหาร นักฆ่าของฉันผู้จะไม่ยอมรับคำปฏิเสธ นักรบสุดขั้วของฉัน ผู้จะไม่ยอมวางสาย จนกว่าลูกค้าจะซื้อหุ้น หรือลงหลุมไปซะ จะบอกให้อย่างหนึ่ง ไม่มีความสูงส่งในความยากจน ฉันเป็นคนรวยและฉันก็เคยเป็นคนจน ฉันเลือกที่จะรวยในทุกครั้ง อย่างน้อยในฐานะคนรวย เวลาฉันเผชิญปัญหาฉันโผล่มาในรถลีมูซีน ใส่สูทตัวละ2,000กับนาฬิกาทองคำเรือนละ40,000นี่
ข้อมือใคร
เอาละเด็กๆต่อสู้เลยซ้อมเข้า ถ้ามีใครที่นี่คิดว่าฉันจอมปลอม หรือบ้าวัตถุ จงไปหางานทำที่ร้านแมคโดนัลด์เพราะที่นั่นคือที่ของนาย แต่ก่อนนายจะไปจากห้องนี้ที่เต็มไปด้วยผู้ชนะ ฉันอยากให้นายหันไปมองคนที่อยู่ข้างๆเอาเลย นายจะต้องจอดรถติดไฟแดง
หน้าเดิมอะ
อยู่ในรถพินโต้เก่าๆพังๆ และคนคนนั้นอาจจะจอดรถอยู่ข้างรถนายในรถพอร์ชคันใหม่เอี่ยม มีเมียสาวสวยนั่งข้างๆ เมียของเขาหน้าอกอึ๋มตุ้ม และคนที่นั่งข้างๆนายเป็นใคร เป็นยายช้างน้ำน่ารังเกียจที่เอามีดโกนถากผมในชุดเสื้อคลุมแขนกุดแบบยายแก่ นั่งอัดอยู่ข้างนายในรถที่เต็มไปด้วยของกินลดราคาจากร้านสัวๆนั่นแหละคนที่นั่งข้างนาย ฉะนั้นฟังฉันและตั้งใจฟัง พวกนายติดหนี้บัตรเครดิตใช่ไหม นี่หยิบโทรศัพท์มาแล้วกดได้เลย เจ้าของบ้านเช่าจะไล่นายออกจากบ้านนี่หยิบโทรศัพท์มาแล้วกดเลย แฟนนายคิดว่านายเป็นพวกไม่เอาอ่าวใช่หรือเปล่า นี่หยิบโทรศัพท์แล้วเริ่มกดซะ ฉันอยากให้พวกนายจัดการปัญหาด้วยการกลายเป็นคนรวย ทั้งหมดที่นายต้องทำวันนี้ คือหยิบโทรศัพท์ แล้วก็พูดคำที่ฉันได้สอนพวกนายไป ฉันจะทำให้พวกนายรวยกว่า CEO ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสหรัฐอเมริกาเซ็ง ฉันอยากให้นายออกไป ฉันอยากให้นายเอาหุ้นของสตีฟแมดเดนยัดใส่ลงคอลูกค้า จนกว่าพวกเขาจะสำลัก จนกว่าพวกเขาสำลักและซื้อหุ้นไป100,000 หุ้น นั่นแหละที่ฉันอยากให้ทำ พวกนายปราดเปรี้ยว พวกนายไม่อยู่เฉย พวกนายเป็นผู้ก่อการร้ายทางโทรศัพท์ ไปขายหุ้นกันให้หมดสต็อกไปเลยพวก
Hey, Leroy! What? Your mama, she calling you, man.
My God.